ตอนนี้มันต้องมีความจำเป็นต้อง เร่งปล่อยน้ำอีกถ้าเกิดก็
แต่มีแนวโน้มว่ามันจะต้องล้นนะครับ
ล้น
ตกครับแล้วก็กำลังมาที่กำลังมาเข้า
ตรงนี้เราทุกทีเราไปไว้ที่วัดไงเราไปอยู่ที่วัดได้จะคุยกันทีนะคุยกันที ก็ไปวัด ถ้าไปวัดมีจุด ตอนนี้ที่พี่บอกนะว่าเขาเนี่ยไป ตัวป่าตักเองก็ใช่ว่าจะไม่ต้องคำนวณนี่ด้วย
อบตได้ไหมอบตได้ไหมล่ะทางนายกก็ทำไปเลย ตอนนี้น้ำมันแรงมาก น้ำมันลงไป
ห้องน้ำ
แค่ชั่วโมงเดียว
นะ
สูงกว่าเดิมอีก
ชั่วโมงเดียว
ถึงนู่นแล้ว
พี่เอกถ่ายยังไม่ขนาดนี้
การอพยพขนย้าย นะชาวบ้านเนี่ยที่บอกผู้ป่วยติดเตียงคนที่เด็กพิการแล้วออกมาก่อนแล้วก็มาอยู่ไอตัวด้านล่างเนี่ยมันจะไปผ่านในตัวฝายไอ้นั่นใช่ไหม
ใช่ครับ ครับผม
ที่มันจะลงไปเติมครับ
เร็วนะ
ถ้ามันยุบมันก็จะขึ้นมาเรื่อยๆ
นี่ไงทีนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยที่บอกว่าเดี๋ยวสักพัก
มีเจอคนมีน้ำใจมาช่วย